สวัสดีครับ ขยับรับวันใหม่ในวันนี้นะครับ จะมาเสนอท่าออกกำลังกายอีกท่าหนึ่งที่เรียกว่า Hip Extension with Single Bridge นะครับ ซึ่งเป็นท่าออกกำลังกายที่มีความซับซ้อนและมีความยากขึ้นอีกระดับหนึ่ง การเตรียมตัวกายบริหารในท่านี้เริ่มจากการนอนหงายลงบนพื้น ยื่นขาไปข้างหน้าพร้อมกันทั้งสองข้าง และค่อยๆ ยกสะโพกขึ้น จากนั้นยกขาขึ้นหนึ่งข้างค้างไว้ อีกข้างให้งอเข่างอสะโพกยันพื้นไว้ นับ1ถึง10 ทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมา ครับสำหรับท่าออกกำลังกายที่ได้รับชมไปนะครับ ซึ่งเป็นท่าออกกำลังกายสำหรับการบริหารสะโพกกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อหลัง ท่านี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาเรื่องของโครงสร้าง และ มีความต้องการที่จะเพิ่มความกระชับของกล้ามเนื้อนะครับ เวลาเราทำในท่านี้เนี่ยก็ทำต่อเนื่องกันไป 10-15 ครั้งนะครับ แล้วเราพักนะครับทำซ้ำอย่างนี้ 2-3 เซตก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีความกระชับมากขึ้นได้ครับ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง